แพทวงเคลียร์แต่งตัวอยู่ดีๆผู้ชายเปิดเข้ามาในห้องน่าโกรธสุดคือคำพูดพนง.แพทวงเคลียร์แต่งตัวอยู่ดีๆผู้ชายเปิดเข้ามาในห้องน่าโกรธสุดคือคำพูดพนง.นับเป็นประสบการณ์สุดเลวร้ายที่ได้จากโรงแรมของแพทวงเคลียร์หรือแพทรันพันธ์ยั่งยืนพูนชัย นักร้องนำวงเคลียร์ที่เธอได้ไปพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งเพื่อเตรียมตัวขึ้นโชว์ แต่แล้วตอนที่เธอกำลังแต่งตัวอยู่นั้นก็เกิดเหตุไม่คาดฝันเพราะมีผู้ชายคนหนึ่งได้เปิดห้องเข้ามา แต่สิ่งที่น่าโมโหว่าคือคำพูดของพนักงานโดยแพทวงเคลียร์เล่าว่าโรงแรมที่พักมีสิทธิ์เปิดเข้ามาในห้องพักลูกค้าหรอคะ แพทแต่งตัวอยู่เมื่อคืนมีผู้ชายเปิดเข้ามาค่ะเมื่อคืนเวลาประมาณ 22 นาฬิกา แพทอยู่ในห้องคนเดียวกำลังแต่งตัวอยู่ในห้องโรงแรมเตรียมตัวจะออกไปโชว์ มีผู้ชายใช้คีย์การ์ดเปิดเข้ามาในห้องแพทตกใจมากตะโกนเสียงดังผู้ชายคนนั้นพูดว่าขอโทษครับ แล้วปิดประตูสักพักมีคนโทรขึ้นมาบนห้องบอกว่าขอโทษครับผมเห็นว่าแอร์ไม่ติดเลยจะเข้ามาดูงงๆแล้ววางสายไป ใช่ค่ะแพทไม่ได้เปิดแอร์เพราะอากาศค่อนข้างเย็น และโรงแรมปกติมีมอนิเตอร์ดูด้วยหรอคะว่าห้องไหนเปิดไม่เปิดแอร์ แต่คิดแล้วคิดอีกมันก็ไม่มีเหตุผลสมควรไหนเลย ที่ทางโรงแรมจะมีสิทธิ์เปิดเข้ามาในห้องที่ลูกค้าเช็คอินเข้าพักแล้ว มันอันตรายมากนะยิ่งสำหรับผู้หญิงที่เดินทางคนเดียวนอนคนเดียวห้องที่นี่ไม่มีสายยูล็อกด้วยนะ ผู้จัดการวงลงไปถามรายละเอียดและขอการ์ดห้องแพทเพิ่มอีกใบเพราะทีแรกได้มาใบเดียว ปกติเราควรได้ห้องละ2ใบไหมคะทางโรงแรมให้การ์ดมาโดยไม่มีการสแกนอะไรเพิ่มเติม เหมือนกับว่ามีการเตรียมอีกใบไว้อยู่แล้วของห้องนี้ซึ่งก็แปลกอีก เมื่อคืนแพทไม่ได้เปลี่ยนโรงแรมเพราะโชคดีว่าไปจังหวัดที่มีน้องอยู่ เลยโทรเรียกขอให้น้องมาช่วยนอนเป็นเพื่อนและเช้านี้ออกเดินทางเช้ามาก ถ้าเปลี่ยนโรงแรมอาจจะยิ่งต้องนอนดึกแต่เป็นการนอนที่รู้สึกไม่ปลอดภัยตลอดคืน มีเหตุผลไหนที่มีน้ำหนักมากพอที่โรงแรมจะควรเปิดเข้ามาในห้องที่ลูกค้าเช็คอินแล้วหรอคะ ต่อให้กรณีลูกค้าไม่อยู่ในห้องก็มีทรัพย์สินอยู่ในห้องไหมคะ และนี่แพทกำลังแต่งตัวอยู่มันหนักหนาเหมือนกันเนอะและเมื่อคืนจริงๆห้องที่นัดกลองก็ไม่ได้เปิดแอร์เหมือนกันก็ไม่มีใครเปิดเข้าไปนะ นอกจากนี้แพทวงเคลียร์ยังได้บอกข้อมูลเพิ่มเติมในคอมเมนต์อีกว่ามีแวบหนึ่งที่คิดว่า ความผิดเราเองด้วยไหมที่ไม่ได้ล็อกสองชั้นแต่คิดอีกทีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราไม่ผิดตรงไหนเลยนะ โลกทุกวันนี้เป็นแบบไหนที่ทำให้เราต้องมาคิดว่าเราผิดเองที่เราไม่ล็อกห้องสองชั้น หลังจากนี้คงหลอนมากใส่ล็อกสองชั้นบวกโซ่ถ้ามี และถ้าไม่มีคงต้องเอาเก้าอี้โต๊ะมาขวางประตูแล้วมั้งถึงจะนอนหลับภาพจากปาดเคลียร์